เดี๋ยวเอาอันด้านบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราน้องนิวครับสำโรงเหนือ น้องนิวนะครับนี่ตั้งด่านเทพรักษ์สำโรงเหนือคนนี้เลยครับ
ไม่ใช่ครับอย่าเลยสวัส
อันนี้น้องนัทครับ
สวัสดีครับ
น้องนัทตำแหน่งอยู่ไหนนะ
ตำแหน่งอยู่บางแก้วครับผม
โอเคโอเคโอเควันนี้เรามาไหนกัน
วันนี้เรามาภูเบลล่าภูฟ้าวิลล่าครับ
เขาใหญ่
เขาใหญ่ครับผม
โอเค ครับเดี๋ยวจะวันนี้เราจะดูใครสไลเดอร์นะ
วันนี้ต้องเป็นสวารีแล้วครับ
สวัสดี โอเคสไลเดอร์เพราะว่าปีที่แล้ว
เจ้าภาพ
ที่เก่งอาจารย์
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
ยังไม่ผ่าน
ใช่ครับ
แต่ความอันนี้น่าจะไม่ผ่านเลยเพราะว่าสูงมาก สูงเท่ากับตึก4ชั้นครับเนี่ยท่านผู้ชม
ต้องมารอดูรีวิวครับในห้องในบ้านครับ
ครับไปเดี๋ยวอันนี้นี่ครัวก่อนเลยอันนี้ นี่น้องนัทอันนี้ที่ใส่ ให้ใส่น้ำแข็งเตรียมไว้ให้เราเสร็จ พอตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับห้องครัวเนี่ย ก็ถาดเราเตรียมมาเองนิดนึงมีที่ย่าง มีที่ย่างให้เรา มีถังมีแก๊สให้เราทำสเตนเลสอย่างดีเราก็เอาถ่านมาเองเนี่ยเตรียมพร้อมถังแก๊สให้อันนี้อุปกรณ์เราเอามาเองอาหารเราเอามาเองมีหม้อให้ อาหารทะเล อาหารแห้งเรามาเองเขามีหม้อให้เราเอาหม้อมา ข้าวสารเขามีให้ อันนี้ข้าวสารเขาหรือเรา
ภาษาเราครับ
เอาข้าวสารเราเอามาอ๋อสวัสดีเอามาอันนี้ที่ย่างที่ล้างที่ทิ้งขยะแก้วนี่กระติกน้ำแข็งมี กระติกน้ำแข็งมีและน้ำแข็งแก้วให้ส่วนนี้อาหารทะเล เราเอามาเองนะครับเครื่องอาหารปรุงเราเอามาเองทรงตุงซุ่มดำแล้ว ก็เนี่ยทุกอย่างแล้วเราไปดูที่พักมีชั้นล่าง มีชั้นล่างกี่เตียงนะน้องนัท ชั้นล่างมีกี่เตียงนี่ครับ ชั้นล่างม
ชั้นล่างจะเป็น3เตียงครับ
ี3เตียงมีก็ นี่ครับ มี3เตียงมี ห้องน้ำมีเปิดแอร์ไว้ยังน้องนัทเปิด
แล้วก็มีห้องด้านในด้วยครับ 2 เตียงครับ
น้องนัทเปิดแอร์ไว้เลย มีห้องด้านในด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ด้านในก็มีด้านในมีกี่เตียง
มี2เตียงครับ
ทั้งหมด5เตียงห้องนี้เดี๋ยวเปิดแอร์ไว้เลยครับ เต็มที่ครับ
เนี่ย
ครับ
ลงมาข้างล่างดีกว่า
ทางนี้ก็มีห้าเตียงครับ
พี่นิวข้างในมีอีก2เตียงนะไหน
2 เตียงรวมแล้วทั้งหมด5ครับ
โอเคเดี๋ยวลงข้างล่างเลย
ใช่ ครับ
อ๋อ ข้างใน3อ่ะ
นี่
เตียงใหญ่1เตียง
เดี๋ยวลงข้างล่าง
เราห้องนี้แหละ
มาข้างล่างผมก็จะเอาห้องนี้แหละ
ผมก็ห้องนี้แหละ
แล้วมันมีชิดมากเลยนะเอางั้นรูดผ้าม่านปิดเลยเดี๋ยวรูดผ้าม่านปิดเลย
อยู่ข้างล่างก็มาลงข้างล่างกัน
อันนี้ผ้าม่านแจ๋วมา ซ้ายขวาปิดเลยตอนนี้เราจะไปดูผู้กองสไลเดอร์ก่อนครับ
ไม่ขึ้น
<laughs> สวัสดีของกระดาษ2 เมตรสวัสดียังไม่ขึ้นเลย ปิดแอร์เลยครับเปิดแอร์เลย เรียบร้อย เปิดแอร์ไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้ห้องแรกอ้าวนี่ห้องอะไรเนี่ย อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ไอ้หนู อันนี้ห้องนี้คุณ ห้อง อันนี้ก็เรียนลูกค้า อ๋ออาหารเช้าอ๋อเขามีอาหารเช้าให้นะครับ เวลาอ๋อมีเวลา อ๋อตัวนี้ห้องครัวเขาจะทำอาหารเช้าให้ เนี่ยครับ เขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าให้เรามื้อหนึ่ง จะมีฝ่ายเขามาทำ นิว ที่ตำรวจสำโรงเหนือครับ น้องนิว
ครับสารวัตร
อันนี้เขาอ่ะจะทำอาหารเช้าให้เรา
ใช่ครับตอนเช้ามีอาหารครับ
ตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้าให้เรานะครับ อย่าบอกนะว่านิวเป็นคนหา
ไม่ใช่ครับรอบนี้ไม่ใช่ครับ
เหมือนเดิม รอบนี้
รอบนี้ไม่ได้
ผู้กองชาตอนเช้าเขามีอาหารให้เรานะ
ครับผม
ขอจะเชิญผู้กองชาสไลเดอร์ก่อนเพื่ออะไร
ครับ
น้ำแข็ง
ทำแผนเดี๋ยวยก
ผู้กองชา ไปเอากระติกน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งอยู่นู่นมา
ครับผม
จัดเลยนู่น ถังน้ำแข็งน้องไปเอาอันนี้ผู้กองชาครับ อันนี้
เอา เนี่ยเอาเตามาไว้ตรงนี้ดีกว่า
นี่ครับ ยกมาได้เลยเดี๋ยวเอาถ่านนั้นใส่
เอานี่ขยับมานี่ดีกว่าไหม
ไหน
เนี่ยแล้วเตาอยู่ตรงนี้
อุ้ยไม่ได้มันใต้อาคารตรงนั้นมันโล่งแต่ว่ามันจะกระเด็นอะไรไหมล่ะ ควรระวังสไลเดอร์ ไม่จะย่างข้างบนเลยใช่ป่ะย่างก็นั่งกินเลยใช่ป่ะ โอเค
ไม่ใช่เดี๋ยวขยับนี่มาไง
อยากเล่น
น้องนัทเอาถ่านใส่ เตานั้นแล้วก็ยกมาเลยลูกระวังเอามีผ้านะ ร้อน อันนี้นี่สไลเดอร์นี่ตึกเท่ากับตึก4ชั้น สวยงามครับท่านผู้ชม สระว่ายน้ำกี่เมตรเนี่ยสไลเดอร์เขาทำสวย เขามีที่ขึ้นแล้วก็ทำที่ขึ้นใช้เหล็กอันเดียวขึ้นไปแต่ว่า อันนี้เขาหลอกตาเฉยๆเขาเชื่อมหลอกตาไว้เพื่อ ให้ภาพมันสวยแล้วก็ ดีสังกะสี ชีวัต ครับเอาผ้าแล้วก็หยิบไอ้นั่นแล้วมันก็เทใส่นี่แล้วก็ยกขึ้นมาข้างบนย่างข้างบนเลย หน้าผ้าจับซ้ายขวาแล้วก็เทใส่นี่เลย น้องเจมส์ นั่นแหละจับซ้ายขวาแล้วเอามาเทเลย เอามาเทใส่นี่ระวังนะ นั่นแหละเทเลยเทลงเลยเท โอเค ปล่อยมือข้างหนึ่งแจ๋ว ระวังร้อนแล้วก็ยก
งั้นโชว์ลีลาเลยวันเนี้ย
น้องเจมส์ ยกอันนั้นมานี่เลย
เหมือนตอน
ยกที่ย่างมาย่างข้างบนลูก
ไรเดอร์ครั้งที่แล้วไงตีลังกาลงไง
ไม่ผมเล่นอะไรไม่ได้เลย
อันนี้ต้องคิด ชินโจห้าม เดี๋ยวคุยกันดิใครนอนไหน
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปชุดไปดิเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
หกครับน้องเอาแล้ว6ครับพี่ข้างในด้วย ข้างใน3
เร็ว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 
มา
ร้อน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 
เร็ว
ยังไม่ได้ใส่อ่ะนี่
ย่าง ไม่มันร้อนตอน
ไอ้ดิแม่พาไปหาที่นอนหน่อย
ไปเอาเคลียร์ที่นอนให้เด็กก่อนก็ได้ปะ เอา โอ้ยหน้าสไลเดอร์มากครับท่านผู้ชม ผู้กองนุลองก่อน เดี๋ยวเขาให้ถอดรองเท้าไหมครับ โอเคครับปฏิบัติเหมือนกันหมดเลยนะ ถอดรองเท้าครับท่านผู้ชมนี่ เขาทำอันนี้กั้น นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน นี่ มันก็จะมีห้องนี่สไลเดอร์มาจากข้างบนมีโอ้เจ็บนะเนี่ย ที่ขึ้นไปชั้น3ก็จะมีโต๊ะพู นะครับ ข้างหน้าก็เข้ามาได้ด้านหน้าโต๊ะพู นี่ก็มีตู้เย็น นี่ห้อง R6 เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าใครอยู่ อุ้ยตกใจนาที
ครับได้ที่นอนแล้วครับเรียบร้อย
เฮ้ย นาทีเปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ทิ้งไว้
เปิดเรียบร้อยครับ
นี่เปิดแอร์แล้ว
ครับผม
นาทีคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่แน่ๆเชื่อน่าเชื่อ
เปิดใจครับตอนนี้
เปิดใจแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้อ๋อมีห้องน้ำห้องน้ำเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
อะไรไปเปิดขวดครับตอนนี้
กี่นาทีอันนี้ห้องน้ำชาย เดี๋ยวไปดูกัน โอเคมีที่ฉี่ ก็เป็นห้องรวมนี่นะครับข้างบนชั้น2อันนี้ห้องอาบน้ำใช้รวมกัน นี่ทำความเย็นก็โอเคพื้นกันลื่น โอเค มีกระจกไปส่องเลย มีโซฟานั่งคุยกัน อันนี้ห้องคาราโอเกะ นี่ครับต้องมีห้องคาราโอเกะที่เขาจะจัดเลี้ยง เนี่ยคือเสียงกดเพลงได้ นี่ครับ โดนลิขสิทธิ์นี่ เครื่องแค่นี้เองครับ มีห้องมีบันไดขึ้นไปชั้น ฝั่งนี้จะมีห้องอีกไหม มีแค่นี้ข้างล่าง มีแค่นี้ อันนี้ชั้น 2ไปดูชั้น3ก่อน โซฟานั่งนอนนี้ก็ได้ครับเนี่ย อากาศหนาว ทำทางขึ้นแบบใช้ไม้ใช้เหล็กเชื่อมไม้เชื้อราง่ายๆแล้วตะแกรงเชื่อมก็ ออกแบบไม่ได้ยาก อ่ะ อันนี้มีกี่ห้องข้างบนเนี่ยหนู มีกี่ห้อง
มีน่าจะทั้งหมด7ห้องครับ
7ห้องเนี้ย ข้างล่างมี6คนนอนรวมโห7ห้องเลยอันนี้ R1 มีคนนอนยังเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดไปดูนี่ มีห้องน้ำในตัวโอ้เขาทำดีนะเนี่ย เดี๋ยว R2 อ๋อมีคนอยู่แล้วครับ ไปดู R3 กัน อ๋ออันนี้ก็1 2นอนบนนอนล่าง1 2 3 4อ้อวิวดีสวยงาม นอนได้1 2 3 4 5 5คน5คน
ผมไม่เห็นห้องเลยนะ
อะไรนะ
ว่าเขาซ่อนกล้อง
มีเขาซ่อนกล้องเหรอ
ไม่ผมเดา
เนี่ยผมแค่อยากรู้ว่าเพราะส่วนใหญ่มันน่าจะมี
ผมแค่ เพราะว่าส่วนใหญ่พูลวิลล่าจะมีกล้อง
น่าจะ
เขาจะดูอะไรดูความปลอดภัย
ใช่ดูว่าทรัพย์สินเสีย
1 2 3อันนี้4คน
ที่พักอะมีกล้องแต่ในห้องนอนไม่มีใช่ไหม
นอนได้4คน
ห้องนอนไม่มีนะแต่ทางขึ้นตอนขึ้นห้องนอนมีหมด
แต่ว่า
พี่อยากเปิดไฟตรงนี้
ไปผมหาที่
แต่พี่เจอ
ลองดูดิ
โอ้ยเฉยวะเป็นไปไม่
ไม่โชว์มีที่เปิดแต่ว่าจะอยู่มุมไหน ไม่เปิดอย่างนั้น
ไม่น่าจะอยู่ฝั่งนี้หรอก
ส่วนมากเขาจะอยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่าง เอาเปิดลองเปิดดูหน่อย หาที่เปิดไฟตรงนี้ยังไม่ได้
แอร์เจาะผนังด้วย
ใครจะสไลเดอร์ก่อน นี่แต่ว่าหน้าต่างเขาปิดตายนั่นแหละเปิดไม่ได้เนี่ย อ๋อแล้วปิดตายถ้าเปิดแอร์มันไม่ร้อนเหรอเนี่ยมันต้องมีที่เปิดกระจกดิ เฮ้ยนี่ เปิดยังไงนิว
น่าจะเปิดไม่ได้
เอ้ยแล้วมันร้อนหน้าร้อนอ่ะ
หน้าร้อนราคาลดครับ
เฮ้ย อ๋อมีแอร์
มีแอร์เจาะ
มีแอร์ห้องใหญ่ แอร์ลงไปข้างล่างมีนะโอ้โหแอร์ฝ้าด้วย
น่าจะมีข้างล่าง
เออ โอ้โหออกแบบนี่ไงใคร
ผมเปิดเลย
เปิดตรงไหน
ด้านล่างครับด้านล่าง
เองก็ไม่บอกนิว
ผมก็ไม่รู้ผมกดมั่วๆเลยครับ
ไหนเปิดไหน
เนี่ย
อ๋ออยู่นี่ โอเคปะแทงสักโต๊ะสองโต๊ะ ปีนั้นเรามาปีนั้นเรามาที่อะไรที่เขาใหญ่นะ
ไม่ผมยังไม่มาเขาใหญ่
ยังไม่มาแล้วนี่มาตอนปีที่แล้วเนาะ
มาตอนกลาง
ปีก่อนนู้นไปล่องเรือนะ ล่องเรือ นั่นไปสไลเดอร์ปะ ข้างออกข้างหลังก็เขาทำโอเคอยู่นะ อันนี้อันตรายนะเนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอก หล่นมาเจ็บ เอานะครับเราจะดู ผู้กองชาสไลเดอร์นะครับคนแรกผู้กองนุครับ ผู้กองนุครับเชิญครับ
ขึ้นไม่ได้ปวดเข่า
เดี๋ยวต้องรอเพื่อนโจแล้วล่ะ ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เนื้อที่ไม่ได้เยอะนะเนี่ย เนื้อที่
พื้นฐานสัดส่วน
บริหารพื้นที่โคตรแล้วนู่นแต่ละล็อกนู่นฝั่งนู้นก็อีกล็อกนึงครับท่านผู้ชมฝั่งไอ้ล็อกแรกก็มีคนนี่เจ้าของเดียวกันเขาแบ่งเป็นล็อกล็อก เขาทำต้นไม้โคตรสวยเขาจัดพื้นที่แบบ เนียนมากครับ นี่อยู่บนเขาเฉยเลยเนี่ยมองลงไปมี นี่เขาทำตรงนี้ดูสิครับเขาเอาเหล็กขึ้นกดเข็มไปท่านผู้ชมดู เอาเหล็กขึ้นไปแล้วตีฝ้าตีเชื่อมเหล็กแล้วก็เอานี้มาหลอก นี่ครับแล้วก็ยึดเหล็กสองตัวเนี่ยขึ้นโครง เทคานนะเทคานเห็นไหมครับคานท่านผู้ชมนะ แล้วก็ดึงเหล็กนี่หากัน นี่ดึงเหล็กหากันแล้วก็ ให้คนขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปครับ พูลวิลล่าเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นี่อาหารการกินห้องพักก็ประมาณนี้ โอเคครับ มีเสื้อทีมด้วยนะเนี่ยเสื้อทีม
อยู่ตรงเนี้ยครับตรงสไลเดอร์
ชีวัตมีเสื้อทีมด้วยเหรอเนี่ยเสื้อทีม
ครับผม
ใส่เสื้อเบอร์อะไร เสื้อทีม
เบอร์6ครับ
โอ้ สุดยอด น้องเจมส์อันนี้สายไฟพ่อนะ
เออก็เนี่ยจะเอา มาทำอะไรชาบูอะไรไม่
อ๋อทำเลยเหรอ โอเค
เดี๋ยวจะโดนอีก
เพื่อนเจมส์ นู่นแผนกน้องนี่ ยังมีทำกับข้าวแล้วน้องทิพย์ น้องแป้งครับ
เออรองเท้าโจรไปไหนวะ
เดี๋ยวตามมาอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ